จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าจับบ่อนนะครับซึ่งเป็นห้องติดแอร์ทะลุกันหลายห้องบริเวณตลาดหมู่ สิบแปด ตำบลบึงคำพร้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับและจับบ่อนพนันไพ่ป๊อกนะครับได้ผู้ต้องหาเนี่ยจำนวน สี่สิบสี่ รายด้วยกันนะครับและล่าสุดมีคำสั่งให้ห้าเสือสภ.ลำลูกกานะครับเด้งออกจากพื้นที่เซ่นพิษจับบ่อนครั้งที่แล้วนะครับแน่นอนครับว่าความคืบหน้าวันนี้เนี่ยนะครับมีคำสั่งจากตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีที่ สามศูนย์สี่ทับสองห้าหกสี่ นะครับเรื่องให้ข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการและรักษาราชการแทนตามคำสั่งตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีที่ สามศูนย์สี่ทับสองห้าหกสี่ นะครับลงวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรลำลูกกานะครับจับกุมนายพรศักดิ์ศรีวัฒนาพรกุลกับพวกรวม สี่สิบสี่ คนนะครับโดยกล่าวหาครับว่าร่วมกันร่วมกับพวกที่หลบหนีนะครับลักลอบเล่นการพนันนะครับไพ่แปดเก้าพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันฝ่าฝืนต่อพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับมาตราเก้าวงเล็บสองข้อกำหนดออกตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดบริหารราช บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดฉบับที่ยี่สิบสามนะครับดำเนินการใดๆซึ่งอาจจะก่อสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะซึ่งอาจเป็นเหตุให้โรคติดต่ออันตรายหรือโรคระบาดออกไปและฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับมาตราสามสิบสี่วงเล็บหกและมาตราห้าสิบเอ็ดเหตุเกิดวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสถานที่จับกุมบริเวณห้องแถวไม่ทราบเลขที่ภายในตลาดทอยมาร์เก็ตหมู่ที่สิบแปดตำบลหนองคำตำบลบึงคำพร้อยนะครับอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับแน่นอนครับว่าดังนั้นเนี่ยเพื่อให้มีการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอาศัยอำนาจตามพรบตำรวจพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดมาตราสิบห้าและมาตราเจ็ดสิบสองตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติราชการและรักษาราชการแทนนะครับให้ข้าราชการตำรวจที่สภ.ลำลูกกาไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีนะครับก็คือนี่ครับเรียกได้ว่าห้าเสือของโรงพักลำลูกกาครับต้องถูกเด้งหลังจากที่มีการจับบ่อนในพื้นที่นะครับคนแรกเลยก็คือพันตำรวจเอกประสิทธิ์ฟักศรีครับผู้กำกับการสถานีตำรวจ ภูธรลำลูกกานะครับโดนเด้งด้วยครับผู้กำกับพันตำรวจโทชัยนครินทร์ดีมีวงศ์รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.ลำลูกกาครับพันตำรวจโทชนิดกระจ่างเนตรสารวัตรสืบสวนสภ.ลำลูกกาครับและก็พันตำรวจตรีจิรัชพลปันทศิริสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรลำลูกกานะครับให้ข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทนอีกในตำแหน่งที่ถูกโยกย้ายไปนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้ากรณีการจับบ่อนในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีนะครับ แล้วก็มีการโยกย้ายนายตำรวจห้าเสือของโรงพัก ลำลูกกานะครับซึ่งอาจจะปล่อยปละละเลยนะครับให้ในพื้นที่เนี่ยมีบ่อนการพนันซึ่งก็ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติในเรื่องของการปราบปรามบ่อนการพนันนะครับซึ่งก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับมีการโยกย้ายไปเดี๋ยวพอเรื่องเงียบก็อาจจะโยกย้ายกลับมานะครับตามที่เราทุกคนทราบกันดีครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ